อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ท่านพี่น้องที่มาร่วมละหมาดญุมอะห์วันนี้ทุกท่านครับ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ประทาน สุขภาพ ร่างกายที่แข็งแรง ให้แก่ทุกท่าน แล้วก็ขอให้ อัลลอฮฺได้ประทานริสกีที่ฮาลาล ให้กับพวกเรา นอกเหนือจากนั้นก็ขอให้ได้รับบารักัต จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยทั่วกัน เรื่องที่จะ บอกกล่าวกับพี่น้องก็คือ วันศุกร์หน้า วันที่5กันยายน เรามีนัด หมายร่วมกัน ในการ ภาษาชาวบ้าน บอกว่าเมาลิดหรือเมาลิดนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่นี้เราก็ต้องทำความเข้าใจกัน อย่าไปพูด อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ ว่าเมาลิด นะครับ ไม่ใช่เรื่อง ที่นบีเคยทำ หรือว่า เมาลิดเป็นบิดอะห์ เพราะว่า สังคมเราเนี่ย ถ้ามัวแต่พูดเรื่องอย่างนี้ มันไม่เดินไปข้างหน้า <coughs> ถามว่าท่านนบี เคย ทำไหมเมาลิด ไม่เคยทำ ซอฮาบะห์คุลาฟาอิรอชิดีน ก็ไม่เคยทำ แต่ว่าในขณะเดียวกัน พวกเราที่เป็นอุมมัตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราทุกคน ยอมรับ ว่าท่านนบีนั้น เป็น ซัยยิดุลอันบิยาอ์วัลมุรสลีน เป็นนาย เป็นผู้นำของบรรดานบีและบรรดารอซูล ตอนนี้เรากับท่านนบีเนี่ย เกี่ยวพันกันทุกเรื่อง คนที่จะรับอิสลาม ปฏิญาณตนว่ามีอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า อย่างเดียว ยังไม่ใช่มุสลิม ต้องปฏิญาณตนว่า มีนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นรอซูลด้วย ถึงจะเป็นมุสลิม เห็นไหมสำคัญไหม ฉันปฏิญาณว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า แต่ไม่ปฏิญาณว่า นบีมุฮัมมัดเป็นรอซูล ยังไม่ใช่มุสลิม สองมาเป็นมุสลิมแล้ว รุกลที่หนึ่ง มีกะลิมาชะฮาดะห์ รุกลที่สอง ต้องละหมาด วันละ อย่างน้อย5 ครั้ง5 เวลา ในละหมาด เราก็ ศอลาวาตท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัชฮะดุในตะฮิยะห์นี่คือการถวาย ความเคารพ ต่ออัลลอฮ์ ในขณะเดียวกัน ก็มีอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัด วะอะลาอาลีซัยยิดินามุฮัมมัด ก็เป็นส่วนหนึ่งของตะฮียะห์ นะครับ ตอนนี้ เมื่อในละหมาด เราศอลาวาตท่านนบี นอกเหนือท่านนอกเหนือจากการละหมาด เราก็ควรศอลาวาตท่านนบี เพราะอัลลอฮ์ และมาลาอิกะฮ์ของพระองค์ศอลาวาตท่านนบี อย่าว่าแต่ มนุษย์และยินเลย อัลลอฮ์กับมาลาอิกะฮ์ก็ศอลาวาตท่านนบี หลักฐานจากอัลกุรอาน อินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบี แท้จริงอัลลอฮ์ และมวลมาลาอิกะฮ์ของพระองค์นั้น ศอลาวาต นะ ต่อท่านนบี ยะอัยยูฮัลลซีนะอามานู ศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมา ศรัทธาชนทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย จงศอลาวาต จงสดุดี แล้วก็ขอความสันติสุขให้แก่ท่านนบีให้มากๆเนี่ยเราใช้ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาเถียงกัน ว่า เป็นเรื่อง ควรทำหรือไม่ควรทำ เมื่อในละหมาดศอลาวาตได้ นอกละหมาด ก็ศอลาวาตได้ ในขณะเดียวกัน ที่เราศอลาวาตกันให้มาก ในเดือน รอบิอุลอาวัลคือเดือนนี้เนี่ย เพราะเนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากรอบิอุลอาวัล เป็นเดือนที่ เกิดเหตุการณ์สำคัญ3เรื่องกับท่านนบี หนึ่ง อัลลอฮ์ให้นบีเกิด วันจันทร์ที่12รอบิอุลอาวัล สอง อัลลอฮ์ให้นบีฮิจเราะห์อพยพลี้ภัยจากมักกะฮ์ ไปถึงมะดีนะห์ก็วันจันทร์ที่12รอบิอุลอาวัล สามนบีวะฟาตถึงอนิจกรรม ก็12รอบิอุลอาวัล วันจันทร์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเดือนรอบิอุลอาวัล บรรดา ผู้หลักผู้ใหญ่ นักวิชาการ ถึงได้ศอลาวาตท่านนบีกันมาก ไม่เฉพาะในประเทศไทย นะครับ ในประเทศอื่นๆเขาก็ศอลาวาต เมื่อวานนี้ก็ดูคลิปของ UAE สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เขาก็ล้อมวงกันเหมือนบ้านเรา ศอลาวาตท่านนบี นะครับ แม้กระทั่งที่อียิปต์ นาเชคอาลีจุมอัต ผมเคยต้อนรับท่านเดินทางมาเมืองไทย เป็นมุฟตี ของอียิปต์ ท่านเองก็ อ่านบรซันยี ศอลาวาตท่านนบี ตอนนี้พวกบ้านเราเนี่ย ไปเรียน อียิปต์หรืออิรักหรืออะไรก็ไม่รู้ พอมาก็มาพูดในเชิงที่มันเป็น ปัญหาบริภาคทางสังคม ก็ขอว่า ในหมู่เกมเราใครจะไปเรียน ที่ไหนมาก็สุดแล้วแต่ แต่ว่า ไฟในอย่านำออก ไฟนอกอย่านำเข้า โดยเฉพาะลายของมัสยิด อย่าเอาเรื่องคิลาฟียะห์ มาเป็นพาหะ ในการแพร่เชื้อโรค มันจะทำให้เด็กๆเกิดความสับสน อันนี้ก็พูดกันเปิดอกตรงไปตรงมา เพราะว่า เดี๋ยวนี้มันก็มีคนที่คิดต่าง แต่นี่ถ้าว่าคิดต่าง แล้วก็เรียนอย่างแตกฉาน มันก็ไม่ใช่ปัญหา แต่มันมีคนบางคนบางกลุ่ม รู้โดยไม่เรียนไอ้รู้โดยไม่เรียนนี่อันตรายมากเขาว่า ตอนนี้โบราณว่าเขาว่าให้เอาห้าหาร ต้องหารห้านะ ไม่ใช่หารสอง ก็เลยอยากจะได้ทำความเข้าใจกับพี่น้อง วันศุกร์หน้า 11 โมง เรามาพร้อมกันที่มัสยิด ก็เชิญ อาจารย์อาลีกองเพ็ง มา นั่นจบจากมะดีนะห์ Made in Saudi Arabia มาพูดให้พวกเราฟังถึงอุดมการณ์ แล้วก็เป้าหมาย ในการเผยแผ่อิสลามของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับจนถึงเที่ยง หลังจากนั้นก็ พัก เราก็ละหมาดวันศุกร์ร่วมกัน หลังจากละหมาดวันศุกร์แล้ว ก็ขอเชิญทุกท่านครับไม่ว่า จะเป็นเยาวชนเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงผู้ชาย ร่วมรับประทานอาหารแต่ก่อนรับประทานอาหารก็ศอลาวาตเป็นภาษาอาหรับสักเล็กน้อย และหลังจากนั้นก็ทานอาหารร่วมกัน ตอนนี้อาหารเนี่ย นะครับใครประสงค์ที่จะ นำอะไรมา เลี้ยงก็ยินดี ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวาน ก็ยินดีที่จะ มาทานร่วมกัน ไอ้การที่ผู้ใหญ่เขาทำตัวอย่างไว้ ว่าทำสำรับมาจากบ้าน เพื่อมากินรวมกัน คนกินข้าวหม้อเดียวกัน มักจะรักกัน นี่สุภาษิตโบราณ ถ้ากินข้าวหม้อเดียวกันยังไม่รักกัน มันก็ ไม่ใช่ครอบครัวเดียวกัน นะครับก็ขอว่าทุกท่าน ขอเชิญทุกท่านนะครับ มาร่วม ในการศอลาวาตท่านนบี อีกนิดเดียว เรื่องสุดท้าย ผมไปดูหะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีเคยสอนไว้แต่บังเอิญวันนี้ไม่ได้จดตัวบทมา ว่าท่านเองเนี่ย ไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียว ที่ละหมาดให้สลามเสร็จแล้วก็ ลุกขึ้น จากที่ละหมาด หะดีษนบีว่าอย่างนั้น ทุกครั้งที่นบีเสร็จละหมาดเสร็จแล้วเนี่ยท่านจะต้องนั่งสักครู่นึง เพื่ออะไรครับ ในการอิสติฆฟาร์นบีตอบัตวันหนึ่งเป็นร้อยครั้ง ในการที่จะ ซิกรุลลอฮ์ ในการจะดุอา เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ได้ตัวบทแล้ว พวกเราถ้ามันไม่อุซร ไม่จำเป็นจริงๆจะต้องรีบไปทำงานหรือรีบไปเข้าห้องน้ำ ละหมาดวันศุกร์เสร็จแล้วเนี่ย รอสักครู่หนึ่ง นะดูอาพร้อมกับอิหม่าม อิหม่ามดูอาเนี่ยเราได้เปรียบ อามีน อิหม่ามนะอ่านซะยาวเราอามีน อามีนแปลว่าขออัลเลาะห์ได้โปรดเถิด ได้เท่ากันกับอิหม่าม ที่ขอ นะครับเยาวชนขอร้องกันนะ แต่ตามนบีเดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็บอกตามนบี เวลาละหมาดก็ต้องตามนบีนบีให้สลามแล้วนบีไม่เคยเลยที่จะลุกขึ้นออกจากที่ละหมาด จนกว่าจะนั่งสักครู่หนึ่ง อันนี้ก็เอามาฝากอินชาอัลลอฮ์อย่าว่าผมพูดมากนะครับแต่ว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องนาซีฮะห์ ต้องเตือนกันเพราะเราเป็นพี่น้องกัน อยู่ด้วยกันในสังคมนี้ ตายไปแล้วก็ ต้องฝังที่เดียวกัน นะครับก็ขอให้ทุกคน ได้ ร่วมมือด้วย ลองทำเป็นตัวอย่างสักมัสยิดหนึ่ง ว่าละหมาดเสร็จแล้ว เราไม่ออกจากมัสยิดจนกว่าอิหม่ามจะดุอาเสร็จ อินชาอัลลอฮ์ก็จะเป็นตัวอย่างแก่บรรดาเยาวชนลูกหลานของพวกเรา สืบต่อไปครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์